สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำกะเพรากัน ตั้งเตาก่อนนะคะ เดี๋ยวจะขอดาวไข่ไว้ก่อน ก็จะมีกะเพรา นี่ก็จะเป็น หมูกะเพราหมูสับนะคะ อันนี้ก็จะเป็น พริก แล้วก็กระเทียม ใส่แค่นี้เองค่ะ อันนี้เป็นไข่ จะดาวไข่ไว้ก่อน เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันเลย ฉบับเด็ก คอนโดเด็กห้องเด็กหอนะคะ เปลี่ยนตู้ค่ะ ก็จะตั้งกระทะก่อน แล้วขอเจียวไข่ เอ้ยดาวไข่ก่อนแล้วกันนะคะ อืมดีมากเลยนะคะทุกคน กระทะไม่แห้งนั่นเอง เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยค่ะ ดาวไข่ไว้ก่อน บังกล้องนะคะ ใส่น้ำมันเยอะไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆเลย นี่กำลังดาวไข่อยู่ ไข่สองฟองนะคะ เอาไปกินพรุ่งนี้นะคะ นี้ทำไม่ได้กินวันนี้หรอก ว้าว เป็นคนที่ไม่เคยประสบความสำเร็จในการดาวไข่ให้สวยเลย หรือว่าเจียว แต่ก็ได้นะคะ ได้อยู่ ได้อยู่เนาะ เดี๋ยวเราก็ขยับกล้องไปใกล้ๆนิดนึง นี่นะคะ เห็นไหมคะ พูดคุยกันไป แต่เสียงไม่ค่อยได้ยินมากนะคะพอดีเตาไฟฟ้าต้องมันดังอ่ะ ทำง่ายๆเลยค่ะ กะเพราหมูไข่สับไข่ดาวง่ายๆเลย ฉบับเด็กหอ ขออนุญาตดาวไข่เพราะจะใช้น้ำมันดาวไข่นี่แหละมาผัด ทำกะเพราต่อ แต่มันเยอะไปหน่อยนะทุกคนปกติไม่ใส่ขนาดนี้หรอก ช่วงนี้ก็คือ อะไร save ได้ก็ต้อง save นะคะ เพราะว่าสถานการณ์โลกสถานการณ์เมืองไทยอะไรต่างๆนี่แบบ โหวุ่นวายมากเนาะถ้าใครตามข่าวสารบ้านเมืองนะคือตั้งแต่เป็นคนที่ชอบแบบ อ่า ตามข่าวเกี่ยวกับแบบ สงครามหรือว่าสถานการณ์ต่างประเทศมากๆเลยนะคะภัยพิบัติต่างๆ ก็เลยแบบอืมต้องเตรียมพร้อมนะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวนี้โลกโลกมันไม่แน่นอนจริง ช่วงนี้คือตะวันออกกลางเดือดนะคะ แล้วก็แบบประเทศไทยก็เดือด อยู่เหมือนกันประเทศไทยนี่หลายๆคนก็อาจจะปลงไปแล้ว แต่การเมืองเป็นเรื่องของทุกคนนะคะ ทุกคน อืม อันนี้ก็เรียบร้อยนะคะ มันไปหน่อยนิดนิดหน่อย ไม่ได้เน้นสวยนะต้องทำไปกินพรุ่งนี้เที่ยงนะ นี่ก็อนุญาต เรียบร้อยนะคะ ไข่ดาวเสร็จไปแล้วหนึ่งอย่าง นี่ก็ขอน้ำมันออกก่อนแล้วกัน ดูดีดอะไรนักหนาไม่รู้ ปกติกระทะไม่ได้ดีดขนาดนี้เลยนะคะ นี่เป็นอะไรก็ไม่รู้ อ่ะเดี๋ยวขอให้ดูแล้วกัน กระทะดำหน่อยนะ ขอผัดพริกก่อนนะคะ เอาต่อเลยค่ะ ผัดพริกก่อน พริกกระเทียม แต่พริกเยอะมากนะคะ พริกหลังห้องนี่เอง ปลูกเอง อันนี้กระเทียมก็กระเทียมบ้าน กระเทียมบ้านเรานี่แหละ กระเทียมไทยนะคะ ใช้น้ำมันเดิมต่อเลย จะขออนุญาตใส่ ผัดพริกกระเทียมสักหน่อยแล้วก็จะเติมด้วยหมูเลยค่ะ ถ้าเติมด้วยหมูเนี่ยก็ใส่ ซีอิ๊วขาว นะคะ ซอสหอยนางรม คือที่เราทำกินเองก็แต่ถ้าไม่ใส่รสดีนะทุกคนก็อ่ะใส่ฝาเขียวเพิ่มความหอมนิดนึง ทำกะเพราง่ายๆนะคะ แล้วก็อย่าลืม น้ำตาล ตัดนิดนึง ไม่ใส่รสรสดีนะคะ ไม่ได้ใส่รสดี จามเลยนะคะ ฉุนมาก ก็ไม่กินไม่ได้ใส่รสดีหรือผงชูรสนะคะ ทุกคนก็จะใส่แค่นี้ ก็จะผัด ให้เข้ากัน ผัดจนกว่าหมูจะสุกก่อนนะคะ แต่จะทำให้แห้งนิดนึง ตะกี้จามไปรอบนึงนะคะ คืออาจจะไม่ได้เห็นตัวเจ้านะ วันนี้ไปเดินมานิดนึง เพราะว่าแบบช่วงนี้ป่วยบ่อยมากนะคะ เดี๋ยวก็เป็นหวัด เดี๋ยวก็ไอ เดี๋ยวก็นั่นนี่ แล้วโควิดอยู่นี้น่ากลัวนะ ทุกคนต้องระวังนะคะ โควิดช่วงนี้คือแบบแรงนะ มาน้อย แต่แรง บอกเลย นี่นะคะ เดี๋ยวขอปล่อยให้หมูแห้งนิดนึง ทำกะเพราง่ายๆ นี่กะเพราจริงๆ มีแต่กะเพราแล้วก็หมู แล้วก็กระเทียมพริกแค่นั้นนะคะ ก็ขอชิมนิดนึง พอแล้วนะคะ คือรสชาติดีแล้ว ปรุงแค่นี้เลย แต่ไม่ได้ใส่อะไรเยอะ ใส่แค่แบบพวกซีอิ๊วขาว แล้วก็ อ่า มีอาจจะมีเกลือเล็กน้อยนะคะ ตัดเกลือหน่อยนึงก็ยังดีนะ ก็ดีนะทุกคน ตัดเกลือนิดนึง น้ำตาล น้ำตาลตัดเค็มหน่อยนึง รสดีแล้วก็ ผงชูรสอะไรต้องไม่ได้ใส่นะคะ ก็ใส่แค่นี้ พูดถึงเรื่องตะวันออกกลางแล้วแบบโอ้ยทุกคน เป็นอะไรที่ เดือดนะคะ เดือด ไม่รู้ทุกคนคิดยังไงนะ อาจจะแบบไม่ใช่ทุกคนที่ตามแบบข่าวสาร แบบต่างประเทศหรือว่าอะไรเงี้ย แต่ส่วนตัวจะมองว่า เออ ทั่วโลกมันเป็นโลกใบเดียวกันเนาะ เราก็ติดตามไว้ไม่เสียหายนะคะ มันไม่กระทบเราด้านใดก็ด้านหนึ่งเชื่อเถอะวันหนึ่ง ในวันหนึ่ง นะ อันนี้ก็ เรียบร้อยแล้ว เปียกหน่อยนะคะ น้ำเยอะไปหน่อย อืม พอแล้วนะ อร่อย เผ็ดกำลังดีเลยทุกคน อยากให้มันแห้งกว่านี้น้อยนึง ตัดลงไปอีกนิดนึงนะ ก็เอาเกลือลงก็เลยแบบ อยากจะตัดน้ำตาลอีกน้อยนึง อืม ดีแล้วนะตอนนี้ อยากให้มันแห้งอ่ะ เดี๋ยวรอเขานิดนึง คือข้าวก็ตักใส่กล่องไว้แล้วก็จะราดข้าวไปเลยนะ แล้วก็แช่ตู้ไว้ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปเวฟที่ทำงานกิน แค่นั้นเลยง่ายๆ ข่าวสารบ้านเมืองต่างๆนี่ร้อนเป็นไฟเลยนะคะแต่ละประเทศ อากาศก็ฝนตกเนาะปีนี้ แต่ว่าอากาศร้อนก็ไม่ได้ร้อนมากหรอกแต่แบบ แต่สถานการณ์บ้านเมืองเนี่ยร้อนมากนะ <laughs> ต้อง save หลายๆอย่างเลยนะถ้าสมมติว่ามีสงครามจริงๆต้องต้องเตรียมแบบข้าวปลาอาหารหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยน้ำดื่มอะไรต่างๆคือสำหรับต้าเป็นคนที่ชอบดูไงก็เลยรู้สึกว่าเออจินตนาการไปเยอะไปหน่อยแต่ก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้ไกลตัวเกินไปนะคะทุกคนอยากให้แบบไม่ได้ตื่นเต้นตื่นตระหนกหรือว่าอะไรแต่ ให้ไปมีสติแล้วก็ ระวังแล้วกันเตรียมพร้อมอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนจะไกลเรานะแต่หลายๆอย่างก็รู้สึกว่ามันมันไม่แน่ไม่นอนหรอก มันมามันไปไวมาไวไปไว โอเคนะคะเริ่มแห้งแล้ว อยากให้มันแห้งไงก็เลยแบบ เมาส์มอยหอยสังไปก่อนเก้านาทีแล้วนะคะคืออาจจะพูดไม่เก่งนะคือช่องนี้ก็อาจจะเป็นแนวแบบ พูดคุยทำกับข้าวอะไรไปก็แล้วกันนะคะทุกคน มาเมาส์มอยกันได้คือเต้าน่ะไม่ได้ถนัดด้านไหนด้านหนึ่งนะแต่ปกติเนี่ยจะเป็นคนติดบ้านมากไม่ออกไปไหนเลยถ้าวันหยุดอะไรก็จะทำกับข้าวกินที่บ้านง่ายๆ ก็จะแบบไม่ได้วุ่นวายยุ่งยากอะไรเงี้ย จะทำแบบของผัดแกงทอดอะไรต่างๆง่ายๆดูข่าวสารบ้านเมืองฟังพอดแคสต์บ้างทำกิจกรรมในชีวิตที่ตัวเองชอบบ้างก็ฟงกาแฟหรือว่าวาดรูประบายสีอะไรเงี้ย ใส่ลงไปแล้วนะคะ กะเพรา นี่ กะเพราจุกๆนะได้มากำหนึ่งห้าบาทนะคะไปซื้อตลาดมาไปซื้อแบบเอ่อเหมือนเป็นเป็นร้านแบบร้านร้านร้านเหมือนตลาดตลาดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเออร้านข้างทาง ที่เมืองไทยเราเนี่ยข้อดีคืออยากกินอะไรก็ได้กินนะ ขอแค่มีเงินซื้อเนาะ <laughs> หรือแบบบางบางบ้านก็ปลูกเองอะด้วยความที่แบบ เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์มากนะ ปีนี้เป็นปีที่แบบผลไม้ก็เยอะไม่ได้แพงมากอะเนาะ ถือว่าดีอยู่นะแต่ แต่ด้านของแบบ หลายๆอย่างงานก็อาจจะซบเซาหน่อยนะ แต่หมายถึงว่าแบบของไม่ได้แพงมากนะปีเนี้ย แต่แค่แบบเศรษฐกิจอาจจะด้านด้านอื่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อย่างค่าลงค่าแรงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ดีมาก เป็นไงคะกะเพราของเรา เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนน่ากินมากๆดูค่ะเห็นไหม คือเต้ยังไม่ได้เปลี่ยนหม้อใหม่นะลอกมาแล้วนะ คือใช้มาหลายปีแล้วไงตัวนี้ใช้มาเป็นปีแล้วเหมือนกัน สัพเพเหระนะทุกคนอย่าเอาอะไรมากก็ถือว่าเป็นการพูดคุยแล้วก็เมาท์มอยทำกะเพราไปด้วยเดี๋ยวจะไปตัดอยู่นะคลิปเนี่ย เป็นไงคะกะเพราเราน่ากินไหม มาดูค่ะดูค่ะ ดูเลยค่ะ ทำง่ายๆนะคะกะเพรา น่ากินเนาะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนอ่ะขอให้เดือดอีกทีนึงแล้วก็อยู่กับกะเพราไป แล้วก็จะตักใส่กล่องแล้วก็ เตรียมพร้อมค่ะ อืม ดูค่ะพอแล้วนะคะทุกคน แห้งละแล้วก็จะปิดเตาแล้วนะ เรียบร้อยค่ะ นี่แหละวิถีชีวิต ของจะว่าเด็กหอก็ไม่ใช่เด็กหอนะ เพราะว่าแบบ อยู่คอนโดเนาะคือทำงานแล้วจะไปพูดว่าเด็กหอก็ไม่ได้เนาะ แก่แล้วนะจะ นี่เรียบร้อยค่ะ กะเพราของเรานี่ไง ไปลองทำกันดูนะคะทำง่ายๆทำเองกินเนี่ยก็คือเป็นการฝึก skill นะคือแบบวันหนึ่งเนี่ยถ้าเราแบบ ไม่มีร้านให้ซื้อแล้วอะต้องทำเก่งต้องต้องอยู่รอดเนี่ยจำเป็นมากนะคะทุกคนแต่หนูไม่ได้ทำกับข้าวเก่งมาแต่แรกนะแต่คือด้วยความที่แบบพักหลังมาหลังจากโควิดอะพฤติกรรมมันเปลี่ยนไม่อยากจะออกไปไหนอะไรยังไงวุ่นวายก็เลยเลือกที่จะทำกับข้าวกิน กินเอง ที่บ้านนะคะง่ายๆ นี่ก็ขออนุญาต โปะ โปะให้ดูเลยก็แล้วกันนะคะ อืมข้าวนะคะ ก็ ก็ข้าวผัด แล้วก็จะราดข้าวไปเลย จิบจิบ นี่นะคะ น่ากินมากทุกคน น่ากินแบบวันนี้ไปเลยอะไรเงี้ย <laughs> แต่ก็ดูสิอ่ะเดี๋ยวเอาไข่เจียวมาใส่ เรียบร้อยค่ะ กะเพราไข่ดาวดูสิคะน่ากินมากๆเนาะไปลองทำดูนะคะ แพ็คใส่กล่องแล้วก็เอาแช่ตู้เย็นแล้วก็ไปเวฟที่ทำงานพรุ่งนี้เที่ยงค่ะอยู่ดีอยู่ทนแน่นอนเพราะว่าทำกินอย่างนี้ตลอดเลยค่ะง่ายสะดวกแล้วก็ไม่ต้องพกอะไรไปที่ทำงานเพราะว่าบริษัทไม่มีขาย <laughs> บายบายเดี๋ยวขอจบคลิปนี้ก่อนนะคะแต่ว่าหลังเรามาเม้าท์มอยให้พูดเก่งกว่านี้ก่อนเรามาวิเคราะห์ข่าวอะไรบ้างดีกว่าเนาะเพราะไหนๆก็ชอบดูชอบฟังแล้วเดี๋ยวเรามาเม้าท์มอยกันบ้างดีกว่าข่าวสารบ้านเมืองต่างประเทศในประเทศภัยพิบัติต่างๆเนาะบ๊ายบายนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ